สวัสดีครับท่านผู้ชม และในคลิปคลิปนี้ ผมจะทำการลงไปในแมป ลงไปในแรงค์นะครับ โดยไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรลงไปเลยนะครับ ยาอาวุธนะครับ คือผมจะลงไปแต่ตัวนะแล้วก็ ใส่อุปกรณ์ไปให้มันครบนะครับสี่ร้อยแต้มนะไม่งั้นมันจะลงแรงค์ไม่ได้นะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าผมจะรอดไหมหรือได้สมบัติอะไรออกมานะครับ อันแล้วเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ Let's go จุกรู อ่าแล้วเราก็หาห้องเจอแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปโชว์ตัวนะครับว่าให้ทุกคนเห็นนะว่าผมไม่ได้เอาอาวุธอะไรลงมานะครับผมจะได้ดูไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับใครนะ ก็จะได้ไม่ตายนะครับจะได้ไม่โดนใครเขาตีตายนะ <laughs> เนี่ยครับตีให้เขารู้นะว่าเราแบบเออไม่ได้เอาอะไรมานะครับเขาเห็นแบบนี้เขาอยากดูเราอยู่แล้วนะในกระเป๋าว่าเราเอาอะไรมานะครับ ผมมาย่อครับจริงๆไม่ควรนะมันเป็นการจับตี้โดยผิดกฎเกมนะครับก็อย่าไปหาทำนะครับ ก็ให้ดูแค่คลิปผมพอนะ ก็ย่อนะครับให้เขาเห็นนะแล้วก็ไปหาคนอื่นด้วยครับ ถ้าเห็นคนเดียวมันอาจจะดูไม่นั่นนะ เนี่ยครับข้างบน ให้เขาดูนะครับว่าผมแบบ เอ่อมาแต่ตัวนะไม่ได้เอาอาวุธมานะครับ เฮ้ยเพื่อนมาไงเราเพื่อนกันนะเว้ย มามามา ดูผมดูผมโอ้ครับเห็นชุดผมแล้วนะ <laughs> ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะครับโอ้โหบอกเลยนะว่าหมัดเปล่า นี่ครับนี่เดียวกับลิศด้วยนะนี่ครับ ซ้าย ซ้าย โอ้โหหมัดดุนดุนหมัดดุนดุนหืม นี่ครับซัดครับเข้าที่กรามครับฮุกซ้ายฮุกขวาหมัดตรง ฮุกขวา โอ้โหยังผิววิ่งรวดเร็ว มาต่อให้มีไฟเลย นี่ครับซัดครับโอ้โหล่วงโอ้โหล่วงเป็นหนึ่ง ล่วงโอ้โห เขาที่กรามเต็มๆครับ เก็บครับอะไรเก็บได้เก็บนะว่า มาแต่ตัวครับยังไงเราออกไปเรา ยังไงได้กำไรอยู่แล้วนะสัก คือแบบก็เยอะกว่าชุดที่เอาลงมาประมาณนั้นนะ <laughs> คือซื้อไม่ถึงห้าร้อยนะครับเสื้อผ้าที่เอาลงมาให้มันครบเอ่อ ครบสี่ร้อยนะแต่ผมบอกสี่ร้อย อ่านี่ผมก็จะไปห้องบัลลังก์นะเพราะว่าเป็น ห้องที่เจอคนบ่อยสุดแล้วนะครับ เก็บก่อนจะได้วิ่งเร็วๆนะอ่าเจอกอบลินครับ โหอย่างนี้ ขอหน่อยผมมีของม่วง ซัดซัดอุ้ยซัดกอบลิน วิ่งแล้วครับโอ้โหแล้วมอนตื่น เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย คนกอบลินมันสวนเว้ยทุกคน โอ้โหรังแกคนไม่มีของด้วยกอบลิน แล้วเวลาอื่นมึงไม่สวนนะโอ้โหครับซัดครับซัดครับ กอบลินนักเลงอย่างวะ กอบลินนักเลงอย่างวะเฮ้ยเฮ้ย โอ้หลบครับหลบครับ โอ้ขึ้นนี่นะมันขึ้นไม่ได้นะทุกคน ก็เนี่ยนะครับถ้าถ้าเกิดว่าเกมมัน spawn bot แถวนี้ผมตายเนี่ยนะครับผมไม่มีของนะ มันสู้กับบอทไม่ได้แน่นอนครับไม่มีของอะ คือโดนล้อมแล้วครับ เนี่ยครับ คือต้องดิ้นรนเลยครับซัดครับซัดอุ้ยโอ้โดนโดนโดนอะไรอ่ะ โอ้โหผมโดนกอบลินฟาดโคตรเจ็บ อุ้ยมันเหมือนจะมีบอทนะทุกคน ผมโดนกอบลินฟาดโคตรเจ็บเลยโอ้โหมันฟาด ฟาดมอนตนตายไปแล้วอะ โอ้โห ตรงนู้นเหมือนจะมีคนครับน่าจะ warrior นะทุกคน เอาไงอะกอบลินผมก็ไม่ไหวอะมันฟาดเจ็บอะ แล้วก็มีบอทฝั่งซ้ายด้วยอะเหมือน warrior เขาจะเห็นผมแล้วนะโอ้โหผมโดนยิงครับทุกคน ผมจะบุกมีนะผมจะถอดของให้เขาเห็นนะว่าผมแบบ ไม่ไม่มีอะไรเป็นอันตรายนะครับ แล้วผมก็จะย่อนะ จะได้แบบเขาจะได้แบบ เป็นเพื่อนกับเรานะครับ <laughs> จริงๆอย่ามาหาทำตามนะครับมันเป็นการจับตีโดยผิดกฎนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปลุมคิวใครนะครับ ผมก็ลงมาเนี่ยไม่จะไม่ถืออาวุธเลยนะ แล้วก็จะไม่คิวใครด้วยครับ แค่จะเอาตัวรอดออกจากแมปให้ได้นะทุกคน เพราะถ้าเขาจะฆ่าใครก็เรื่องของเขานะครับแต่ถ้าเขาจะแบ่งของให้เราก็ผมก็ยินดีครับขอรับไว้นะ เราลงมาแต่ตัวนะครับก็ย่อครับเนี่ยบอกว่าเอ้ยเนี่ย ผมตัวกอบลินไล่ฆ่านะเว้ยเพื่อน ขอบคุณครับ ทิ้งไปครับเพื่อเป็นการ ซื้อใจเขานะเผื่อเขาแบบจำเวตตาเรานะครับ อุ้ยย่อครับย่ออุ้ยอย่างนี้เขาให้เราเก็บครับทุกคน พยักหน้าไปครับ เก็บครับขอบคุณครับพี่ชายอุ้ยถ้วย ผมพันเก็บไปแล้วฮ่า ขอบคุณครับ เนี่ยครับโอ้เก็บมาให้เราด้วยนะครับโอ้โห อย่างนี้เราได้เพื่อนแล้วครับทุกคนอืมขอบคุณครับย่อครับ ย่อครับอืม มันเขาต่อยต่อยเหมือน จะให้เราใส่ชุดนะทุกคนก็ใส่ไปนะ บอทมาครับเดี๋ยวตายนะทุกคนหลบก่อนปล่อยเขาคิวไปนะครับ ขวนอุ้ยเอามาต่อยด้วยว่ะอย่างนี้ต้องแจมครับขวนแล้วโอ้โห เนี่ยครับไม่มียานะครับ มันเอาอะไรมาด้วยเลยนะครับ โอ้โห เขาปล่อยแล้วนะ นั่งอยู่ครับเราไม่มีอะไรเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะอาจจะมีคลิปหน้านะทุกคน ว่าคลิปนี้ มันผมว่ามัน ไม่มีส่วนไหนที่แบบ น่าตัดออกไปเลยนะผมว่ามันฮาดีนะครับ <laughs> ไม่รู้คนดูจะฮาด้วยมันน่าจะผมฮานะทุกคน เนี่ยครับ แต่เขาจะพยายามตัดต่อให้มันออกมาสนุกนะ ก็บอทวิ่งตามมาแล้วนะครับ เนี่ยโอ้เราก็ตามคนนี้มานะเขาพาไปไหนเราก็ไปนะครับ แต่โดนเก็บไม่คุ้มนะครับเราต้องรอดออกไปนะทุกคน <laughs> เขามาเปิดหัวสิงโตนะ ได้ของด้วยเนี่ยได้แหวนด้วยเนี่ย เรามาดูครับเราอย่าไปเก็บนะทุกคน เราหาว่าเราขโมยของอุ๊ยเขาให้เราเก็บครับอย่างเงี้ยเก็บเลยครับ โอ้ยมาแต่ตัวนะครับเนี่ยอ๋ออันนี้วิ่งมาไหมเนี่ย มั่วจัดเลยนะเนี่ย โอ้ยผมซัดเลยครับอย่างนี้ มอนก็เลงอีกอะไรของมันนะ แล้วมันวิ่งวนงั้นอะ อะไรอะ ไปเพื่อนนายไปไหนเราไปด้วยเพื่อน โอ้ เดี๋ยวเขาไปช่วยต่อยมอนโดนขวานซ้ำนะทุกคนชุดอะไรก็ไม่ได้ใส่นะ ได้อะไรเพื่อน โอ้โหไม่มีแสงนะโอ้เขาเก็บไปแล้วนะ แต่เขาจะไม่ให้เรานะครับ ผมเขาเปิดกากอยครับ โอ้โห ผมช่วยครับผมช่วยต่อครับตอกเสา คนนี้เขาน่าจะอุปกรณ์ม่วงทั้งตัวนะทุกคน เรียบร้อยครับกากอย อย่าอย่าเพิ่งเก็บครับถ้าเขาไม่เอาเราค่อยเอานะทุกคน นี่ครับคำนับไปครับขอบคุณเพื่อนชาย มาตบมือด้วยนี่ครับพยักหน้าไปครับพยักหน้าย่อครับ ครับนี่ครับพยายามทำท่าเปิดไปงั้นแหละเก็บอะไรก็เก็บนะครับอะไรที่เขาไม่เอานะเราถึงเอานะ โอ้มาแต่ตัวผมว่าคุ้มนะทุกคน น่าจะเกือบห้าร้อยได้นะเนี่ย โอ้เขาให้เราด้วยครับ โอ้ถุงมือครับ แพงอยู่นะมันใส่กับโจรได้นะทุกคน นี่ครับวิ่งตามครับไปเลยลูกเบ้ ผมตามครับพี่ชาย โอ้ย เขาให้เรานะครับเนี่ยโอ้พยักหน้าครับขอบคุณครับ อะไรวะโอ้โห ราคาดีนะทุกคน อุ้ยขอบคุณครับเลยครับเนี่ย โอ้ทิ้งครับเปิดเขาจะยิบไปนะ แล้วก็ เขาเป็นคนเห็นนะครับ ผมก็มีมารยาทไว้ก่อนนะ คือถึงเขาให้แต่เราต้องเกรงใจไว้ก่อนนะครับ ไหนโอ้เขาให้เราครับขอบคุณครับพยักหน้าครับ เนี่ยครับ ตามเขาครับทีนี้ตาม เหมือนจะมีเสียงการต่อสู้ใกล้ๆนี้นะทุกคน เนี่ยครับเขาวิ่งไปแล้วครับผมก็วิ่งตามนะ คนแน่ๆครับตรงเนี้ยนี่ครับโอ้ยพี่ชายเราเปิด ผมยืนดูก็พอนะโอ้โหเขาย่อครับเขาย่อ อุ้ยโอ้พี่ชายผมก็ย่อเว้ย โอ้โหเฮ้ยตรงนี้น่าจะมีอีกคนนะเนี่ย อุ้ยสี่คนครับโอ้ โหอยู่ดีแล้วได้เพื่อนเพิ่มนะครับทุกคนดูนี่ดิ โอ้หาจัดนะครับร่วมลงมาในตัวนะ <laughs> โอ้ในนี่มีชุดด้วย อ้าวเก็บเฉยเลยอะไรเนี่ย ไป โอ้ได้เพื่อนเพิ่มครับย่อครับย่อย่อ มาแต่ตัวครับมาแต่ตัว เพื่อนกันครับอุ้ยเขาเพื่อนเขาให้เว้ย พยักหน้าครับขอบคุณครับพี่ชาย แม่โชคดีๆจริงๆนะครับเนี่ยโอ้มอนมาครับ ผมมาดูตรงนี้ก่อนนะโอ้โหพี่คนนี้โดฟรีเพลินเลย โอ้โห แล้วเขาไม่ฆ่าบอทนะครับนะ เนี่ยครับ พี่ชายโดฟรี ได้อะไรครับพี่ชายขอมั่ง ต่อยครับโอ้โหมีบอทมาเต็มเลยทุกคนดูดิ มันก็บอทนี่ก็บอทนะ ไอชุดแดงนะ เนี่ย บอทใส่กันเองครับ เราก็ดูว่าพอนะทุกคน โอ้มอนเลงนะโอ้ มอนหอกเยอะจัดครับซัดไปหนึ่งหมัดครับ เนี่ยนะโอ้ แล้วเขาไม่พากันใส่บอทโอ้ตัวนี้เล็งผมเว้ย โอ้เราไม่สู้นะครับ ต่อยต่อย ไม่สู้จะต่อย ต่อยครับต่อยครับใส่เดียวครับ อุ้ยพี่ชายเห็น ช่วยผมหน่อยพี่ชายโหใจดีมากครับโอ้โหสับกูไปทีนึง ยังเจ็บเลย เนี่ยครับแล้วก็หลบครับให้พี่ชายจัดการนะ แต่โดนลูกหลงนะครับ โอ้ขอบคุณครับพี่ชายย่อครับ เก็บของมอนนะเนี่ยเอ้ยบอท นู่นครับอีกตัวหนึ่ง มันไหนก็ไม่รู้นะ บอทนะทุกคน เนี่ยโอ้ยแล้วมันไม่ตีคนว่ะ มันวิ่งแรงมานะ เฮ้ย อุ้ยเขาให้ผมมาเอาเลือดนะ ขอบคุณครับพี่ชายคนนี้แบบโอ้โหอย่างกับพี่เลี้ยงนะทุกคน ใจดีนะโอ้แล้วบอทมันทำอะไรเนี่ย มันไม่เล็งใครนะดูดิ มันวิ่งเล่นอะ ทุกคนดูเนี่ย ยืนมองครับตลก <laughs> มันถูกโปรแกรมมาไงเนี่ย เรียบร้อยครับเจ้าบอทกูน่าสงสารนะ โดนพี่ชายเล็งไปนะครับโอ้โหโดนลูกหลง โอ้เนี่ยครับก็เหมือนจะพากัน จะพากันออกแล้วนะ อุ้ยผมโดนมอนเล็งครับทุกคน โอ้โหแล้วก็เนี่ยครับต้องทำเป็นไม่สู้เขาไว้นะ ถอยครับให้พี่ชายเขาจัดการให้เรานะทุกคน ถอยครับผมมาแต่ตัวครับพี่อย่าทำร้ายผมเลยครับ อู้ อุ้ยช่วยด้วยครับ <laughs> ตลก เนี่ยครับย่อครับพยักหน้าย่อย่อ <laughs> ตบมือนะครับเราได้เพื่อนนะ ถึงจะผิดกฎเกมแต่ว่าผมไม่ได้ไปลุมใครนะครับผม ขอสักคลิปละกัน มาแต่ตัวนะครับคลิปนี้ก็ เหมือนที่ทุกคนเห็นนะครับเราก็ประสบความสำเร็จและรอดออกไปได้พร้อมกับสมบัตินะ หืมย่อครับขอบคุณครับพี่ชายโอ้โหมีคนแอบออกไปแล้วนะ ชายก็คงจะไปออกแล้วมั้งครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ เราไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย let's go จุกู เจอกันคลิปหน้าครับ